สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ พลูด่างยักษ์ที่แม่ดอลล่าปลูกหลังที่พักนะคะ เลื้อยขึ้นต้นคูณชมพูได้สูงมากแล้วค่ะ ใบสวยมากแล้วก็ใบใหญ่นะคะ สมบูรณ์มาก แม่ดอลล่าอยากได้พันธุ์นี้ไปปลูกที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ตอนแรกว่าจะตัดบริเวณข้อส่วนบนนะคะ แต่ก็เสียดายใบสวยๆของเขานะคะ ที่กำลังสวย ก็เลยต้องตัดตรงบริเวณโคนต้นของพลูด่างยักษ์นะคะ ต้นนี้แม่ดอลล่าตัดได้2อาทิตย์แล้วนะคะ โดยโคนต้นของเขาจนถึงลำต้นของเขาประมาณคืบหนึ่งจะไม่มีรากนะคะ ด้านบนขึ้นไปจะมีรากอากาศนี่ค่ะ รากอากาศ รากอากาศที่หยั่งลงดินได้ ฉะนั้นแม่ดอลล่าก็จะตัดระหว่างกลาง ก็ความยาวก็ประมาณคืบหนึ่งนะคะ ต้นแม่ต้นนี้ตัดไป2อาทิตย์แล้วนะคะ เริ่มแตกตาให้ใหม่แล้วค่ะ แล้วบริเวณรอยแผลที่ตัดแม่ดอลล่าก็ไม่ได้ทาปูนแดงนะคะ ปล่อยเขาไว้ตามธรรมชาติเลยค่ะ ก็เหลือต้นแม่ต้นนี้นะคะ ที่แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาตัดเอาลำต้นของเขาไปชำ แม่ดอลล่าสังเกตว่าบริเวณด้านบนเขาจะมีรากอากาศที่หยั่งลงดินได้แล้ว ฉะนั้นถ้าแม่ดอลล่าตัดบริเวณที่โคนต้นนะคะ ลำต้นข้างบนเขาก็จะไม่ตายค่ะ เพราะว่ามีรากอากาศหยั่งลงดิน ยังสวยค่ะ ใบยังสวยมาก ยิ่งใบด้านบนนะคะ สวยจริงๆแม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆไปตัดลำต้นของพลูด่างยักษ์ของต้นนี้ล่ะค่ะนะคะ คือถ้าใครใจไม่กล้านะคะ ก็ไม่ต้องทำตามแม่ดอลล่านะคะ แต่แม่ดอลล่าดูแล้วว่าเขาต้องรอดเพราะมีรากอากาศที่หยั่งลงดิน เรามาตัดลำต้นของพลูด่างยักษ์กันนะคะ ระหว่างโคนต้นขึ้นไปประมาณคืบหนึ่งนะคะ แม่ดอลล่าจะตัดเพราะว่าบริเวณนั้นจะไม่มีรากเลยค่ะ เป็นลำต้นของเขาลอยๆเลย ส่วนด้านบนที่แม่ดอลล่าจะตัดก็คือมีรากอากาศหยั่งลงดินแล้ว ฉะนั้นลำต้นด้านบนก็จะเจริญเติบโต ไปได้เรื่อยๆ ส่วน ต้นแม่ของเขาก็จะแตกตาใหม่ให้เรานะคะ ก็จะได้พลูด่างยักษ์เพิ่มมาอีก 2 ต้นนะคะ ตัดเลยค่ะ เนี่ยตัดอย่างนี้เลย แม่ดอลล่าตัดอย่างนี้เลยนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ใช้กรรไกรคมๆ แต่ของแม่ดอลล่าก็กรรไกร อันนี้ก็ใช้กับงานได้ทุกประเภทเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ดอลล่าก็จะเอา ลำต้นของพลูด่างยักษ์นี่แหละค่ะไปชำนะคะ ก็ตาเขาจะออกตามบริเวณข้อ พอตัดแล้วนะคะ อันนี้คือต้นแม่นะคะ แล้ว ลำต้นด้านบนที่ใช้รากอากาศก็เป็นต้นแม่อีกหนึ่งต้นต่อไปนะคะ ฉะนั้นตอนนี้แม่ดอลล่าก็จะมีต้นแม่ อยู่ 4 ต้นนะคะ รากอากาศของเขาสมบูรณ์มากค่ะ ยังไงต้นพลูด่างยักษ์ต้นนี้ก็จะไม่ตายนะคะ ต้นนี้แม่ดอลล่าตัดไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว เขาก็ไม่เหี่ยวเลยค่ะ ยังเจริญเติบโต แล้วก็ให้ใบใหม่ได้สวยด้วยค่ะ ใบใหญ่ๆ ด่างๆนะคะ เป็นความด่างโดยธรรมชาติของพลู เป็นความงามโดยธรรมชาติของพลูนะคะ ไม่ได้เกิดจากการ กลายพันธุ์ ฉะนั้นเวลาเรา เอาไปปลูกต่อ ก็จะด่างเหมือนต้นแม่เลยค่ะนะคะ พลูด่างเป็นไม้ฟอกอากาศยอดฮิตนะคะ สามารถที่จะนำเข้าไปไว้ในตัวอาคาร ตกแต่งห้องทำงาน โต๊ะรับแขก ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนอนค่ะ แต่สำหรับพลูด่างยักษ์แล้ว เหมาะที่จะปลูกนอกอาคารนะคะ เพราะว่าด้วยขนาดใบของเขาใหญ่ แล้วก็ลำต้นของเขาจะสูงได้ถึง 15 เมตร ก็ต้องให้เขาอิงอาศัยขึ้นไปกับต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็ให้เขาฟอกอากาศ ภายในสวนของเราให้ปลอดโปร่ง และสวยงามด้วยนะคะ ต่อไปแม่ดอลล่าจะตัดลำต้นของพลูด่างยักษ์ ไปชำนะคะ จะตัดตาม เหนือข้อขึ้นไปนะคะ เพราะว่าตาเขาจะออกบริเวณนี้นะคะ ก็จะได้1ท่อน 2ท่อน 3ท่อนนะคะ ก็จะได้ ข้อนี้ข้อแรกนะคะ 1ท่อน 2ท่อน 3ท่อน 4ท่อน 5ท่อนค่ะนะคะ ทำแบบใจกล้าบ้าบิ่นเลย ตอนนี้ก็คือต้นแม่ก็คือโดนหั่น เหลือแต่ตอแล้วค่ะ ส่วน ลำต้นของเขาก็ต้องใช้รากอากาศนะคะ รากอากาศหยั่งลงดินนี่ค่ะ ให้รากอากาศเขาลงดิน แล้วเขาก็มีชีวิตรอดต่อไปนะคะ ได้ผลนะคะวิธีนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะมันเป็นฤดูฝนหรือเปล่า แต่แม่ดอลล่าว่า ถ้ามีราก เขาหยั่งลงดินยังไงก็รอดนะคะ เพราะตอนแรกที่แม่ดอลล่าตัดนี่2อาทิตย์เกือบ3อาทิตย์แล้วนะคะ ใบเขาก็ใหญ่ ใหญ่ขึ้นด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้แม่ดอลล่าก็จะมาตัดข้อ เพื่อที่จะเอาไปชำ เราก็จะได้พลูด่างยักษ์อีกหลายต้นเลยค่ะกันเลย ปูนแดงก็ไม่ทาเลยค่ะ ปล่อยไว้เป็นธรรมชาติอย่างนั้น เขาก็ไม่เกิดเชื้อรานะคะ 1ท่อน 2ท่อน 3ท่อน 4ท่อนนะคะ อันนี้ตัดไม่ขาด เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้พลูด่างเอาไปชำอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเอาไปชำค่ะ แล้วแม่ดาร่าก็จะพาไปดูไอ้ที่ชำไว้นะคะ แตกตาแล้วค่ะ ได้ผลค่ะรอดค่ะ ถ้าใจไม่กล้าก็ ตัดบริเวณยอดของเขานะคะ ไปชำนะคะ แต่สำหรับแม่ดอลล่าแล้ว บางโหมดก็จะเป็นโหมดที่แบบทรมานต้นไม้นะคะ หมวดนางมารเข้าสิงเนี่ยต้นไม้ จะต้อง โดนตัดโดนเฉือนแบบนี้ล่ะค่ะ <laughs> นะคะ แต่เขาก็รอดค่ะรอดรอดรอด ไปค่ะใช้ดินหมักใบไม้ผสมดินทรายนะคะมาชำพลูด่างยักษ์ที่ตัดนะคะ กระถางนี้คือเป็นกระถางแรกเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วที่แม่ดอลล่าตัด ต้นแรกนะคะมาชำไว้ ก็ กระถางนี้จะมีแกลบดำด้วยนะคะ แม่ดอลล่าจะไม่ เฉือนใบ ของเขาออกนะคะจะไม่เด็ดออก แต่ว่าจะให้เขา แก่แล้วก็เหลืองแล้วก็หลุดออกเองนะคะเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ ก็จะชำไว้อย่างนี้ค่ะ เวลาที่ ต้นไม้ยังไม่ถึง ระยะเวลาที่เขาจะผลัดใบถ้าเราไปดึงไปลิออกบางต้นจะเกิดเชื้อรานะคะ ข้อควรระวังก็คือให้เขาเหลืองแล้วก็ ใบเขาร่วงไปเอง มันจะมีการสมานแผลโดยธรรมชาติของต้นไม้เองนะคะ เชื้อราก็จะไม่ขึ้นนี่ค่ะผ่านไป2 เกือบ 3 อาทิตย์ แตกตาแล้วค่ะ ได้ตั้ง2ตานะคะได้ตั้ง2ยอดเลย ได้ผลค่ะได้ผล ต้นแม่ก็แตกตาแล้วก็กิ่งที่ชำต้นที่ชำก็ แตกตาค่ะ นี่ค่ะอีกต้นนะคะก็แตกเหมือนกัน การขยายพันธุ์โดยการปักชำลำต้นของพลูด่างยักษ์ของแม่นันล่าถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ต้นชำที่แม่นันล่าได้แม่นันล่าก็จะเอาไปปลูกที่บ้านนอกนะคะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อต้นพันธุ์ใหม่เราก็ขยายพันธุ์ต้นพันธุ์ที่เรามีอยู่ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้กระแสไม้ด่างยังร้อนแรงอยู่นะคะ บางพันธุ์บางต้นราคายังสูงอยู่ ประเภทกล้วยด่างอย่างนี้ค่ะราคา หลัก6หลัก7นะคะ ส่วนแม่ดอลล่าก็จะเลี้ยงไม้ด่างที่ราคาเบาๆนะคะ บางต้น ก็ไม่ได้ซื้อหาอะไรก็มีเพื่อนๆเอามาฝากอย่างนี้ก็เลี้ยงเขาให้โตให้สวยก็เป็นความสุขเล็กๆในมุมเล็กๆของแม่ดอลล่านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ